กาแฟวังน้ำเขียว กาแฟจังหวัดนครราชสีมา ที่ถูกห้อมล้อมด้วยทิวเขาที่อุดมสมบูรณ์ น้ำตกหลากหลาย ที่เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ กาแฟอาราบิก้า สายพันธุ์คาติมอร์ F7 ที่ปลูกในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ที่ปลูกในระดับพื้นที่ความสูง 400-600 เมตร จากระดับน้ำทะเล ในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สภาพอากาศบริสุทธิ์ ปราศจากการใช้สารเคมี และคัดเลือกการเก็บเกี่ยวเมล็ดเชอร์รี่ที่ดีที่สุด ด้วยความตั้งใจ นำมาสู่กระบวนการ process ที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอน ส่งผลให้เมล็ดกาแฟมีคุณภาพ และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพ กาแฟGI กาแฟวังน้ำเขียว